ก็สวัสดีทุกคนครับ นี่คือช่องหนังหยองโปรเจกต์ฮะช่องที่จะเน้นรีวิวครับพูดคุยสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังสยองขวัญหนัง horror ครับหรือหนังที่ออกไปในแนวทางนี้ ถ้าคุณชอบดูหนังโดยเฉพาะหนัง horror แล้ว คุณแวะเข้ามาฟังรีวิว หรือถ้ากดบังเอิญเข้ามาเจอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจกดทุกอย่างเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม หนังเรื่องนี้ครับถือได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์รับต้นปีมากๆครับ เพราะว่าเอาจริง ๆ มันเซอร์ไพรส์ตั้งแต่โปสเตอร์แล้วนะฮะ คือถ้าใครที่ พบเห็นไอ้โปสเตอร์ของ Companion เนี่ยครับตามโรงภาพยนตร์ต่างๆ คือเอาจริง ๆ ใครจะไปคิดว่าหนังเรื่องนี้คือหนังระทึกขวัญไซไฟแหละครับ มันจะออกแนวเป็นหนังรักหนังโรแมนติกอะไรอย่างนี้mood and tone มันไปทางนี้เสียมากกว่าครับ บวกกับคำโปรยครับว่านี่คือหนังรักเรื่องใหม่จากทีมผู้สร้าง Barbarian ซึ่ง Barbarian เนี่ยครับถ้าบอกเลยว่าย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 หนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนังสยองขวัญที่ทำเซอร์ไพรส์คนดูในปีนั้นมากๆพอสมควรเลยนะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ แม้จะเป็นการกำกับครั้งแรกนะครับของดรูแฮนค็อก ที่มากำกับหนังใหญ่เต็มตัวเรื่องแรก แต่ก็ทำได้ไม่เลวเลยครับ เจ๋งมากๆฮะคือหนังเรื่องนี้ครับมันจะทำงานกับคนดูที่สุดถ้าคุณไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย แม้กระทั่งโปสเตอร์หนังจึงพยายามหลอกคนดูครับว่านี่เป็นหนังรัก เป็นหนัง love โรแมนติกอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือถ้าคุณไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เลยเนี่ย มันจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้คุณ มาก ๆ แล้วก็เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์มันไม่ได้มีแค่ดอกเดียวครับ มันจะสร้างความเหวอรายทางตลอดอะคือถ้าใครจำได้นะครับ ถ้าใคร ที่ดูBarbarian เนี่ยสไตล์จะคล้ายๆกันเลยครับ ที่เปิดเรื่องมาหนังจะพยายามหลอกเราไปอีกทางหนึ่งก่อนว่าแบบเฮ้ยมันเป็นหนังอะไรกันแน่วะ แล้วก่อนที่จะแบบว่าตลบหลังคนดูด้วยกันแบบอ้าวจริงๆกูเป็นอย่างนี้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมาแนวสไตล์คล้ายๆกันเลยครับ และต่อให้ใครที่อาจจะไม่รู้เรื่องราวมาก่อนแล้วนะฮะอย่างเช่นผมเนี่ยก็คือผมก็research ข้อมูลของเรื่องนี้แหละว่าโอเคมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก่อนจะไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้รู้เรื่องราวคร่าวๆที่หนังพยายามซ่อนไว้นะจนจุดนั้นก็พอรู้มาบ้างแล้ว ทีนี้ครับคือการรู้มาก่อนหรือไม่รู้อ่ะผมรู้สึกว่ามันทำงานได้ไม่ต่างกันเลยครับ คือมันยังทำงานได้ดีอยู่ แม้กระทั่งคุณรู้เรื่อง มาแล้วคร่าวๆนะครับว่าเนื้อเรื่องมันจะไปทางไหนหรือว่าอ่ะเหตุการณ์อะไรที่มันจะเป็นส่วนสำคัญในที่ผู้กำกับพยายามซ่อนไว้เนี่ยฮะ คุณก็ยังดูสนุกอยู่ดีครับ แล้วก็มันก็ยังทำให้คุณเหวอตามรายทางได้อยู่เหมือนเดิมฮะจริงๆผมชอบตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วอะคือว่า Companion เฮ้ย Companion มันคืออะไรวะ แล้วก็ทีมที่ซื้อเข้ามาฉายที่ไทยจัดจำหน่ายที่ไทยอ่ะก็ฉลาดมากๆครับที่จะไม่แปล เรื่องชื่อเรื่องอ่ะเพราะปกติเราจะเห็นการแปลชื่อเรื่องใช่ไหมว่าชื่อภาษาอังกฤษชื่อนึงแล้วมันจะต้องมีชื่อไทยประกบอ่ะเพื่อบอกเล่าคนดูว่าหนังเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่หนังเรื่องนี้ครับว่าเลือกจะไม่มีชื่อแปลไทยอ่ะก็คือใช้ชื่อว่า Companion ไปเลยซึ่งเฮ้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่จับจุดได้ดีมากๆอ่ะเพราะว่าคุณต้องไปดูหนังจริงๆจนจบจริงๆถึงจะเข้าใจอะครับว่าอ๋อ Companion มันคืออะไรฮะถ้าจะเลี่ยงสปอยจริงๆนะครับCompanion นี่ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งครับที่ไปทริปบ้านพักตากอากาศกันยังบ้านของเศรษฐีคนหนึ่งครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมจนเรื่องราวบานปลายลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือเรื่องย่อแบบสั้นๆนั่นเองครับคือถ้าใครสนใจหนังเรื่องนี้แล้วตั้งใจจะไปดูให้ได้เนี่ยครับ ให้คุณกดปิดคลิปกด stop คลิปผมนะตอนนี้เลยแล้วคุณก็ออกไปดู เลยครับแล้วก็ ค่อยกลับมาฟังคลิปผมเพราะว่าต่อจากนี้ครับมันจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ที่มันยังไงมันก็เลี่ยงการสปอยไม่ได้จริงๆครับผมให้เวลานะครับ3 2 1เนื้อเรื่องจริงๆของ Companion ครับมันกล่าวถึงโลกเราที่มีนวัตกรรมที่เรียกว่า Sex Bot หรือว่าหุ่นคู่ขาที่ไว้ใช้แก้เหงาคลายเหงาโดยจะมีรูปลักษณ์เสมือนมนุษย์จริงนั่นเองครับโดยจอชเนี่ยครับก็ได้ทำการเช่า Sexbot ที่ชื่อว่าไอริสที่มาเป็นคู่ขากุ๊กกิ๊กคลายเหงา อะไรกันแล้วเนี่ยครับเขายังทำการ jailbreak หุ่นไอริสนี่ครับเพื่อแผนการอะไรบางอย่างอีกด้วยฮะนี่คือเนื้อเรื่องย่อแบบจริงๆซึ่งตรงนี้ครับไอเรื่องของ sexbot เนี่ย หรือ droid หรือหุ่นยนต์ที่เสมือนมนุษย์อะไรประมาณนี้ครับมันเป็นพล็อตที่มันไม่ได้ว้าวแล้วครับ ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันเป็นพล็อตที่เราเห็นกันมาเยอะแม้แต่หนังไทยเอามาเล่นอย่างซีรีส์เรื่องอนาคตเขาก็ยังเอาเรื่อง sexbot มาเล่นอะไรประมาณนี้ครับ คือมันไม่ได้ว้าวแล้วแต่ที่มันทำให้หนังเรื่องนี้สนุกอะครับมัน ไม่ใช่แค่ ไอเดียของเนื้อเรื่องอย่างเดียวแต่นั่นคือการซ่อนเรื่องราวไว้ว่าเขาจะไม่เล่าตรงๆครับว่าไอริสคือ sexbot ตั้งแต่ต้นเลย เขาจะหลอกคนดูให้เข้าใจไปว่าโอเคไอริสเนี่ยครับเสมือนบุคคลบุคคลหนึ่งเลยครับเสมือนคนหนึ่งที่เป็นแฟนกับจอร์จโอเคทำนู่นทำนี่เป็นแฟนกันทุกอย่างกำลังไปได้สวยตอนนี้คนกำลังงุนงงว่าแบบเฮ้ยเนื้อเรื่องมันจะไปทางไหนต่อเนี่ยอะไรครับหนังก็เลือกโชว์หมัดฮุกซัดเข้าเราดอกแรกโดยการเฉลยว่าไอริสคือ sexbot นั่นเองฮะ และอย่าคิดครับว่าหนังจะตลบเราแค่รอบเดียว <laughs> ซึ่งมันไม่เกิดกับหนังเรื่องนี้อยู่แล้วฮะคือถ้าใครจำ feeling การดู Barbarian ได้เนี่ยครับมันจะคล้ายๆกันเลยว่าหนังจะชักจูงคุณไปอีกทางหนึ่งก่อนที่จะหักเลี้ยวมาอีกทางหนึ่งให้มันดำเนินเรื่องคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ละมันกำลังจะเป็นอย่างนี้อ้าวสุดท้ายมันก็จะเกิดเหตุการณ์อะไรที่เราไม่คาดคิดขึ้นมาอยู่ดีแล้วก็ซีนหลายซีนหลายๆเหตุการณ์ที่ถูก ตั้งคำถามนะครับว่าเฮ้ยตอนดูนะว่าแบบไอซีนนี้มันจะถูกใส่มาเพื่ออะไรวะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายครับมันมีเหตุผลรองรับ บรรดาซีนเหล่านั้นหมดเลยฮะเรื่องนี้มีจังหวะการดำเนินเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเป็นลายเซ็นมากๆครับเพราะว่ามันไม่ได้ดำเนินเนื้อเรื่อง1 2 3 4ปุ้งเหมือนหนังทั่วไปครับมันจะมีจังหวะของมันอยู่อะหนังเรื่องนี้แล้วมันจังหวะเหล่านั้นนะครับมันถูกวางไว้อย่างเหมาะเจาะ มันทั้งเหมาะ สมแล้วก็คมกริบจริงๆนะครับแล้วก็ที่ต้องชมอีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็นจุดเด่นมากๆเลยของหนังเรื่องนี้นอกจาก ความระทึกขวัญแล้วนะครับนั่นก็คืออารมณ์ขันครับอารมณ์ขันของหนังเรื่องนี้มันโคตรโดนเส้นผมเลยฮะคือมันเป็นอารมณ์ขันที่อยู่ผิดที่ผิดทางเอางี้มันคือตลกร้ายพูดง่ายๆมันคือตลกร้ายไอ ซีนบรรดาซีนต่างๆที่กำลังตึงเครียดหรือว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันซีเรียสเนี่ยครับเขาก็จะให้เหล่าตัวละครเนี่ย พูดอะไรออกมาตามสถานการณ์ในท้องเรื่องที่มันตลกร้ายอ่ะแล้วมันรู้สึกว่า มันโดนเส้นผมนั่งขำกิ๊กๆอยู่คนเดียวแล้วจังหวะเหล่านี้มันใส่มาได้คมมันเหมาะกับจังหวะอารมณ์ณตอนนั้นจริงๆอะครับทำให้หนังเรื่องนี้มันดูไม่ตึงจนเกินไปในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ทำท่าจะเล่นจนเกินไปอย่างเดียวครับมันมีความ เสียดสีมีความจิกกัด อยู่ในนั้นซึ่งมันหาได้ยากมากๆแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะที่จะใส่ฟีลลิ่งนี้เข้ามาในหนังแนวนี้แล้วมัน success นะครับแม้จะมีซีนระทึกขวัญอยู่บ้างนะครับแต่ก็พอใส่มาเป็นน้ำจิ้มให้หนังเรื่องนี้พอมีรสชาติขึ้นมาบ้างและด้วยความที่หนังในช่วงองค์2ไปองค์3ก่อนที่จะเข้าไคลแม็กซ์เนี่ยครับมันมีการหักเลี้ยวคนดูหลายรอบมากเลยมันหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลคือจะไปทางนี้ก็ไม่ไปจะไปทางนั้นก็ไม่ไปมันก็เลยส่งผลให้ Impact ที่มันควรจะเกิดในไคลแม็กซ์เนี่ยมันไม่เกิดมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกบิวอัพเพื่อส่งไปยังไคลแม็กซ์เท่าที่ควรนะครับ หนังมันออกได้หลายหน้ามากเลยซึ่งผมไม่รู้จริงๆในขณะดูผมคาดเดาอะไรไม่ได้เลยว่าหนังมันจะลงยังไงมันจะไปสู่บทสรุปยังไงมีแวบนึงที่ในหัวผมคิดว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นหุ่นต่อยกันวะอารมณ์ประมาณแบบเมแกนนะครับที่ตอนจบแบบว่าสู้กันเป็นหุ่นสู้กันต่อยกันไปเลยหรือมันจะไปแนว Terminator 2025 คนเหล็กอะไรอย่างนั้นเลยครับแต่ก็ขอขอบคุณครับที่ความคิดเหล่านี้ของผมมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับผมก็ชอบไคลแม็กซ์แล้วก็บทสรุปแบบในหนังอยู่ดีครับในด้านนักแสดงครับโซฟีแทชเชอร์เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆในสายงานสยองขวัญเพราะว่าจากที่เราเคยเห็นกัน first impression กันครั้งแรกในหนังเรื่อง The Boogeyman นะครับ รวมถึงหนังที่เพิ่งฉายไปก่อนหน้าแบบไล่เลี่ยกันเลยอย่าง Heretic มาหนังเรื่องนี้ Companion ที่รับบทเป็นหุ่นไอริสที่เป็นบทนำเต็มตัวนี่ครับเธอก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการอะไรบางอย่างที่ทำให้ โซฟี แทชเชอร์เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งนักแสดง new gen ที่ก็น่าจับตามองเส้นทางอาชีพอยู่เหมือนกันครับ โดยรวมครับหนังเรื่องนี้พล็อตมันก็ไม่ได้ถึงขั้นว้าวอะไรมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นของดีของหนังเรื่องนี้จริงๆนั่นก็คือจังหวะการดำเนินเนื้อเรื่องลูกล่อลูกชน สับการสับขาหลอกต่างๆนะครับที่ถูกใส่เข้ามาในหนังเรื่องนี้ ซึ่งตรงนี้มันเจ๋งมากจริงๆ แล้วก็ทำให้หนังเรื่องนี้ผมว่าเป็นเซอร์ไพรส์ ที่ทำให้วงการหนังสยองขวัญคึกคักกันตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวครับก็ใครที่ไปดูมาแล้วครับมีข้อสงสัยตรงไหนหรือผมตกหล่นอะไรไปสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ข้างล่างครับถ้าใครดูจบแล้วคุณรู้สึกชอบโอเคได้ฉันมีเพื่อนคุยเรื่องหนังเมาท์มอยหนังด้วยกันไว้กดไลค์กด Subscribe กดถูกใจแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันเรื่องต่อไปหนังหยองโปรเจกต์สวัสดีครับ